ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายน 2567 นั่นเองนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ก็ อาจจะมาหยิบยกเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับที่ถนน ทุ่งแร่หมูเม่นนะครับ นี่ทุ่งแร่หมูเม่นนะครับ ตำบลหมูเม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับหนึ่งภาพเหตุการณ์น้ำท่วม รถนี่ขนาดรถนี่ผ่านไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว HD เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับก็นำเสนอสิ่งดีๆที่มีประโยชน์แก่สังคมแล้วก็เผยแพร่ออกอากาศนะครับเพื่อให้ ทั่วประเทศได้รับทราบรับรู้ว่าความเดือดร้อนของ บ้าน นะครับผม บ้านทุ่งแร่นะครับหมู่ที่ 4 ตำบลหมูเม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเราไปดูภาพเหตุการณ์ก็แล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับ นะฮะเราไปดูภาพเหตุการณ์กันเลยนะครับ นี่ครับผมภาพแรกที่ผมเสนอมานี่ก็คือนะครับที่ในหมู่บ้านนะครับ น้ำท่วมถนน ทุ่งแร่ หมู ม่นนะครับสำหรับประชาชนผู้สัญจรไปมาถนนมิตรภาพ ถึงบ้านทุ่งแร่นะถนนหน้าสำนักงานชลประทานที่ 5นะบ้านทุ่งแร่ หมู่ที่ 4 ตำบลหมูหม่น ม่นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีขณะนี้น้ำท่วมนะฮะถนนมีระดับสูงขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะครับรถเล็กควรหลีกเลี่ยงนะฮะ ขณะ ที่ด้านในชุมชนมีการขนย้ายสิ่งของโดยอบต.หมู ม่นนะฮะนำป้ายมาติดป้องกันประชาชนเดินเข้ามาพื้นที่เสี่ยงภัยนั่นเองนะครับนำป้ายมาติดนะครับผม นะเราดูภาพเหตุการณ์นี้ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผม นะฮะ นี่บ้าน สวนแก้วก็ว่าอย่างนั้น นะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม นะฮะนี่ใน สภาพนะครับถนนนะครับน้ำท่วมนะครับผมรถเล็กควรหลีกเลี่ยงนะฮะ ขณะ ที่ด้านในชุมชนมีการขนย้ายสิ่งของ แล้วโดยอบต.หมู ม่นนะนำป้ายมาติดตั้งป้องกันประชาชนเดินทางเข้าพื้นที่นะครับให้หลีกให้ที่เสี่ยงภัยนั่นเองนะครับ โอ้นะครับเรามาดู ป้ายนี้ก็แล้วกันนะครับสักครู่นะครับผมนะฮะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม นะฮะ บ้านหมูม่นนะฮะ บ้านหมูม่นเอาว่าอย่างนั้น นะฮะ นี่นะครับผมที่นำป้ายมาติด นะข้างหน้าน้ำท่วมนะว่าอย่างนั้น ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม นะฮะ ด้วยความปรารถนาดีนะครับเรื่องเล่า นะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผม นะ ที่น้ำท่วมถนนนะฮะทุ่งแร่นะ หมูม่นนะฮะสำหรับประชาชนเพื่อสัญจรไปมาถนนมิตรภาพถึงบ้านทุ่งแร่นะฮะถนนหน้าสำนักงานชลประทานที่ 5 บ้านทุ่งแร่นะฮะหมู่ที่ 4 ตำบลหมูม่นนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผมขณะนี้น้ำท่วมถนน มีระดับสูงนะฮะขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะครับรถเล็กควรหลีกเลี่ยงนะครับมิฉะนั้นรถจะดับ นะฮะ ขณะ ที่ด้านในชุมชนมีการขนของนะฮะ ด้านในชุมชนนะครับผม ก็ มีการขนของออกจากบ้านนะครับผมเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สิ่งของที่จะได้รับความเสียหาย น้ำขึ้นระดับนี้ นะถ้าเกิดว่าขึ้นอีกสูงนะมันจะขนลำบากนะฮะ ทางอบต.หมู ม่นนะฮะ ก็ ระดมกำลังนะฮะมาช่วย นะครับ ชาวบ้านหมูม่นนะฮะ นะหมูม่นเนาะม่นเนาะถ้าอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับผมนะฮะ บ้านทุ่งแร่หมู่ที่ 4 ตำบล หมู ม่น อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผมนะดูภาพ เหตุการณ์กันแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับผม ดูกันเต็มๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขยายให้ดูนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับนี่ขนของออกจากบ้านนะครับผมนะฮะ ก็ยังไงแล้ว ก็เป็นกำลังใจขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับผมสิ่งของอย่าให้เสียหายมากกว่านี้นะครับขอให้ปลอดภัยนะครับทั้งสิ่งของ น้ำขอให้ลดลงนะครับ เสี่ยงภัยมากเลยนะครับผมนะครับ มานะครับผมก็ยังไงแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมแล้วก็ ภัยนะครับ อันตรายเข้ามาทุกทีทุกทีนะน้ำท่วมมวลน้ำนี้ครับ ก็ภัยธรรมชาตินะครับผม นะภัยธรรมชาติได้เกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่อยากจะให้เกิดแต่มันก็เกิดนะครับผม นะฮะยังไงก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับในถนนเส้นนี้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวจะอ่านทวนนิดนึงนะครับน้ำท่วม ทุ่ง แร่ หมูหม่นม่นนะครับผม สำหรับประชาชนผู้สัญจรไปมาถนนมิตรภาพถึงบ้านทุ่งแร่ ถนนหน้าสำนักงานชลประทานที่5นะครับฟังดีๆนะครับบ้านทุ่ง แร่หมู่ที่4ตำบลหมู หม่นนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะขณะน้ำท่วมถนนมีระดับสูงขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางครับรถเล็กหลีกเลี่ยงนะครับอย่าผ่านเด็ดขาดนะครับผมขณะในซอย นะครับ ในชุมชนนะครับมีการขนย้ายนะฮะ สิ่งของแล้วโดย อบต.หมูม่นนะครับนำป้ายมาติดป้องกันประชาชนเดินเข้าพื้นที่เสี่ยงภัยนั่นเองนะครับผมก็เวลาก็หมดเวลานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม นะฮะ ก็ มีข่าวด่วนนะครับข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับผม นะฮะสักครู่นะครับข่าวประชาสัมพันธ์ นะฮะข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับผม นี่ครับ ครับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผมนะฮะข่าวประชาสัมพันธ์ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นะฮะนี่ นะครับมาแล้วนะครับต้องประชาสัมพันธ์ใกล้จะ ออกพรรษาแล้วนะครับเนี่ยใกล้จะออกพรรษาแล้วเราก็ต้องรีบเร่งนะครับผมรีบเร่งนะกูรีกูจอเขาว่าอย่างนั้นนะรีบขอใบอนุญาตนะขาย นะครับ ต้นไม้เพลิง ได้เลยนะครับผม เนื่องด้วยจะถึงเทศกาลวันออกพรรษานะประจำปี 2567 ตามประกาศ ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีโดยกำหนดให้ผู้นะประสงค์ที่จะขออนุญาตจำหน่ายดอกไม้เพลิง นะยื่นคำขอ กับนายทะเบียนที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2567 นะครับเวลาราชการนะครับณที่ว่าการอำเภอบ้านผือชั้น 2 นั่นเองนะครับประกาศมาเพื่อให้ทราบนะครับผม ประกาศมาเพื่อให้ทราบนะครับ นะฮะ เพื่อให้ทราบนั่นเองนะครับผม นะขอฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับผมแล้วก็ห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยม นะฮะทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนั่นเองนะครับแล้วก็ห้องภาพดีเจเจเอห้องเสื้อวราพรแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีร้านเปิด 6 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับขอฝากติดตามด้วยนะครับใน YouTube นะครับช่อง YouTube นะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ้านผือทีวีนิว เพจ Facebook นะครับ Facebook ก็สวัสดิ์คือพี่ไมค์แล้วก็ เพจ Facebook บ้านผือทีวีนิวเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะฮะ แล้วก็ข่าวทั่วไทยข่าวออนไลน์บ้านผือนั่นเองนะครับผม แล้วก็เขียนที่ Google เลยนะครับผมบ้านผือทีวีนิวใน YouTube แล้วก็เว็บไซต์ www.banphuetvnew.com เขียนที่ Google ภาษาไทยบ้านผือทีวีนิวนะครับเว็บไซต์ข่าวออนไลน์บ้านผือนะครับผมเข้าไปมีสาระ นะครับมากมายเลยนะครับผมครับติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือสวัสดิ์เครือพิมายนะ ดำเนินรายการสวัสดีครับ